สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ เรามาอยู่กันที่ EP ที่ 13 แล้วนะคะ ตามชื่อตอนเลยว่าตระกูล Number นะคะ เจอดีแน่ๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยครูเบิร์ตจะเอา กลุ่มคำบอกปริมาณที่ค่อนข้างยากกว่าเดิมมาให้พวกเราดูเนาะนะคะ ปกติเนี่ยพวกเราน่าเจอคำว่า many กับคำว่า much มาจนช้ำแล้วเนาะทีนี้ปุ๊บข้อสอบเขาก็จะเพิ่มความยากขึ้นนะคะนะโดยเฉพาะการสอบครูผู้ช่วยนะคะ <coughs> การสอบไม่ว่าจะเป็นกพในยุคใหม่นะคะ นะหรือแม้แต่ข้อสอบโทอีกแล้วแต่เนาะก็จะมีความยากขึ้นดังนั้นเนี่ยนะคะเขาก็จะเริ่มมาเป็นกลุ่มคำและที่บอกปริมาณเนาะ many กับ much เนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่ basic basic ไปแล้วเขาจะเอาคำที่มันยากขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน หลายคนจะต้องเจอกลุ่มนี้มาแน่ๆเลยนะคะเจอคำว่า a large number of เจอคำว่า a great deal of ตรงนี้เนาะ สองกลุ่มนี้ขอเอาความหมายให้ทุกคนก่อน ความหมายของสองคำนี้ค่ะสองกลุ่มนี้มันแปลว่าจำนวนมากๆ จำนวนมากๆ ไม่ได้แค่มากอย่างเดียวนะ มันคือมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองมาดูพร้อมกัน ทีนี้ปุ๊บประเด็นก็คือ 2 กลุ่มนี้แปลว่าจำนวนมากๆเหมือนกัน แต่การใช้งานไม่เหมือนกัน การใช้งานของกลุ่มข้างบน ทุกคนลองสังเกตนะคะ ตั้งแต่คำว่า a large number of เนี่ยนะคะจนถึงคำว่า a great deal of ตรงนี้จะตามด้วยนามพหูพจน์ อ่ะเราลองมาดูพร้อมกัน นี่ไง เห็นปะ a great number of men men เป็นนามพหูพจน์ เวลาแปลก็จะแปลว่าผู้ชายจำนวนมากๆนะทำไมดูแลฉัน ประเด็นอยู่ตรงนี้ก็คือหลายคนน่ะ เจอข้างบนปุ๊บตามด้วยนามพหูพจน์อ่ะอันนี้พอจำได้ อันนี้พอจำได้ถูกต้องปะแต่ข้างล่างเนี่ยเจอคำว่า a large amount of จนถึงคำว่า a great deal of ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ รู้แหละว่า2อันเนี้ยมันแปลว่าจำนวนมากๆ แต่ว่าตอนทำข้อสอบอ่ะไม่รู้ไงว่าตามด้วยนามพหูพจน์หรือตามด้วยคำนามนับไม่ได้จริงปะเทคนิคอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนเทคนิคอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะเวลาที่เราจะจำอะนะคะ ให้เราจำแบบนี้ เดี๋ยวครูเบิร์ตจะขีดตรงนี้ทุกคนดู เห็นคำว่า number ไหมคะ number นี่ก็แปลว่าจำนวนตัวเลขจริงปะเพราะฉะนั้นถ้าเจอจำนวนตัวเลขเนี่ยตอบครูเบิร์ตนะ นับได้หรือนับไม่ได้ อ่ะแน่นอนก็ต้องทำไมนับได้จริงป่ะดังนั้นเราจะท่องว่า number number นามพหูพจน์ number number นามพหูพจน์ ไม่เจอ number นามนับไม่ได้ ฟังดีๆอีกหนึ่งรอบ คีย์แพงเลยจำว่า number number นามพหูพจน์ ไม่เจอ number นามนับไม่ได้ เห็นไหมคะ ถ้าเราเจอคำว่า number ตามด้วยนามพหูพจน์ นะเขาเป็นนามพหูพจน์มีการเติม s กับ es แบบนี้เนาะอาจจะเป็น mango ก็ได้เนาะถ้าเป็น mango ก็เติม es ไปแบบนี้เนาะแต่ถ้าไม่เจอ number แบบนี้เห็นปะนามนับไม่ได้คำว่า money อย่างเงี้ยเห็นไหมนับไม่ได้ใช่ไหมคำว่าอะไรนะคะคำว่า tear อย่างเงี้ยน้ำตานับไม่ได้คำว่า water อย่างเงี้ยนับไม่ได้ เพราะฉะนั้นคีย์ของเราคือ number number นามพหูพจน์ไม่เจอ number นามนับไม่ได้ ทีนี้ปุ๊บข้อสอบไม่ออกแค่นี้หรอก ข้อสอบออกอะไรอีก ข้อสอบชอบออก2ตัวนี้ นี่ไง เห็นปะมีคำว่า the number of แล้วก็ a number of เดี๋ยวเราจะมาชำแหละกันนะคะ อย่างที่ครูเบิร์ตบอก number number ตามด้วยนามพหูพจน์ก็จริงเห็นปะนะคะ แต่สองตัวนี้นะคะ สังเกตตัวหนึ่งใช้ is ตัวข้างล่างใช้ are โอ้โห มาการใช้งานตาม verb เรื่อง subject กับ verb อีกไม่เหมือนกัน ทีนี้ปุ๊บเนี่ย จะมีวิธีการจำยังไง ก่อนให้วิธีการจำขอให้ความหมายก่อนละกันเนาะนะ ความหมายของข้างบน the number of แปลว่า จำนวนของค่ะ เวลาแปลก็จะแปลว่าจำนวนของรถยนต์กำลังเพิ่มขึ้น ข้างล่างจะแปลว่าจำนวนหนึ่งประโยคนี้จะแปลว่ารถยนต์จำนวนหนึ่งมันเก่า ความหมายไม่เหมือนกัน ข้างบนแปลว่าจำนวนของ ข้างล่างแปลว่าจำนวนหนึ่ง คีย์แพง อ่ะ จะให้คีย์แพงแล้วนะคะ ทวนก่อนนะของเก่า number number นะคะนามพหูพจน์ไม่เจอ number นามนับไม่ได้ ทีนี้ปุ๊บวิธีจำอ่ะดูพร้อมกันอ่านตามครูเบิร์ต อ่ะ พูดตามครูเบิร์ตอ่ะ a number of พูดตามครูเบิร์ตนะ a number of a a a หนึ่งรอบ a number of a a a แบบนี้ค่ะนะครับแล้วเจอข้อสอบปุ๊บเนี่ย ถ้ามันเจอ is กับเจอคำว่า are เจอคำว่า a number of ก็ทำไม a number of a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  แต่ถ้าเป็น the เราใช้อะไรคะ เนี่ย is ไปแบบนี้ นะ a number of a a a ท่องพร้อมกันนะ number number นามพหูพจน์ไม่เจอ number นามนับไม่ได้ a number of a a a นั่นเอง ทีนี้ปุ๊บอย่าจำแค่นี้เพราะข้อสอบอาจจะออกเราได้นะถ้าเป็น a number of เป็นคำว่า are อาจจะผันเป็นคำว่า were ก็ได้นะคะอาจจะผันเป็นคำว่า were ก็ได้ หรือเขาก็จะเลี่ยงอาจจะใช้คำว่า do อาจจะใช้คำว่า have อย่างนี้เห็นไหมคะ นะแต่ถ้าเป็น is เนี่ยอาจจะเป็นคำว่า was นะอาจจะเป็นคำว่า does ก็ได้ อาจจะเป็น has ก็ได้สังเกตว่ามันมีการเติม s แบบนี้เนาะถ้าเป็น the เนี่ยก็จะต้องเป็นคำกริยาก็จะต้องมีการเติม s ความจริงเขาจะเรียกพวกนี้ว่ากริยาเอกพจน์ เรียกพวกนี้ว่ากริยาพหูพจน์แต่ไม่ต้องจำมากเดี๋ยวมันจะงงจำว่า a number of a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  นั่นเองนะคะ เสร็จตรงนี้เรียบร้อยดูข้อสอบพร้อมกันมานะคะ เจอข้อสอบอะเรื่องนี้เจอคำบอกปริมาณแบบนี้ให้เราอ่านหลังช่อง เจอช่องว่างอ่านต่ออีกนิด เจอช่องว่างอ่านต่ออีกนิด แล้วเรามาพิจารณาค่ะคำว่า fat เป็นคำนามนะคะเป็นคำนามแปลว่าไขมัน เป็น adjective แปลว่าอ้วนนะเพราะฉะนั้นตอบครูเบิร์ตไขมันนับได้นับไม่ได้ตอบ นับไม่ได้จริงปะนะนับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นนับไม่ได้ นะนับไม่ได้นะไม่ใช่พหูเพราะพหูมันนับได้จริงป่ะเราตัด number เห็นป่ะเราตัด many เราตัด a lot เพราะว่าต้องมีคำว่า of ด้วยนะคะตอบข้อไหนเลย 3 a great deal of fat ก็คือจำนวนมากๆต้องการไขมันจำนวนมากๆทำให้ร่างกายอบอุ่นก็ว่าไป ต่อมาข้อ2เจอคำว่า money อ่ะ money นับได้นับไม่ได้พร้อมกัน นับไม่ได้นับไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะนะ number ตัดทิ้งก่อนเห็นปะอุ้ย many ตัดทิ้งอีกแล้วนะคะ นะคะคำว่า a lot ต้องมี of ด้วยเนาะตอบข้อไหนเลยตอบข้อ1ค่ะ นะรัฐบาลเห็นปะรัฐบาลใช้เงินจำนวนมากๆไปกับการศึกษาและก็เรื่องของสุขภาพแบบนี้เนาะคราวนี้ข้อ3จะมีความยากขึ้นมาหน่อยทุกคนค่ะข้อนี้นี่คือแบบปราบเซียนเลยนะคะค่อยๆมองค่อยๆพิจารณาแต่เราเจอคำว่าอะไรแล้ว the number of เราเคยท่องกันใช่ปะ a number of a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  เพราะฉะนั้นตัด choice ก่อนเนาะนะคะตัด choice ก่อนเนาะนะคะตัดข้อ1แล้วก็ตัดข้อ2ทีนี้ปุ๊บเราเจอคำว่า who อยู่นี่เห็นปะ who มองซ้ายมองขวาเจอคำว่า people people เป็นนามพหูใช่ไหมคะนะเราจะใช้ have หรือใช้ has ดี เราจะใช้ have หรือใช้ has ดีตอบเลย นะคะ อ๋อนะโทษทีโทษทีเฉลยผิด the number ต้องใช้ is ขออภัยขออภัยนะครับเบอร์อีกแล้วนะฮะนะตัดช้อยนะทีนี้ปุ๊บมองซ้ายมองขวาโทษขานะคะ ใช้อะไรดี คำตอบก็คือ people ใช้อะไรคะใช้ have นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อ3อะค่ะ the number ใช่ปะนะคะ the number คู่คำว่า is เนาะแต่ว่า a number of คู่คำว่า are ก็เลยตัดข้อนี้ทิ้งและ people คู่คำว่า have นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะค่อยๆไปดูดีๆเนาะนะคะนะ number number นามพหูพจน์ไม่เจอ number นามนับไม่ได้ a number of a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  ค่ะนะคะก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะสำหรับคลิปนี้นะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย